สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky เช่นเคยนะครับในเกม Demon Legend นะครับผมวันนี้วันจันทร์นะครับเป็นวันทำงานวันแรกของเพื่อนเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมมันเหนื่อยจริงๆเลยนะเพิ่งถึงบ้านนะครับก็ไม่ลืมที่จะมา อธิบายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตีอะไรอะเสาหลักนะครับผมเสาหลักท้าทาย เสาหลักตรงนี้นะครับมันเหลืออีก1วันแล้วนะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับอันดับได้ที่เท่าไหร่กันบ้างเอ่ยนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องอันดับมากนะเพราะว่า1ก็คือว่าใน กฎระเบียบกฎของตัวการตี เสาหลักนี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือมีผู้เล่นเป็นผู้เล่นระดับ70นะครับแล้วก็ เลเวลฮีโร่เนี่ยตั้งแต่100เป็นต้นไปนะครับถึงสามารถที่จะเอามาตีได้นะครับแต่เพื่อนๆสังเกตดูดีครับว่า ตอนนี้เพื่อนๆต้องปั่นนะครับปั่นแบบว่า เลือกนะครับเลือกสายนะครับที่เพื่อนๆต้องการที่จะ เอาตัวรูนมาอัพนะครับแต่ผมอยากจะบอกนิดนึงครับถึงแม้ว่าเพื่อนๆน่ะจะได้นะครับจะได้ในส่วนของ รางวัลนะอย่างเช่นนะถ้าผมเนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ยผมจะได้รางวัลก็คือ1ไอ้หินหยาบเนี่ย 10,000 นะครับ 10,000 ก้อนนะครับแต่ว่าเพื่อนๆรู้อะไรไหม 10,000 ก้อนนี้มันจะไม่สามารถทำได้นะครับถ้าหากขาดพวกอุปกรณ์เหมือนกับอะไรวัตถุดิบอย่างเงี้ยครับ ถึงแม้ผมมีหินหยาบอันนี้นะครับมีเป็นหมื่นก้อนก็จริงหรือเป็นล้านก้อนหรือแสนก้อนก็จริงอยู่แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีไอ้นี่ครับ ผงหินเวทมนต์นะครับ 2,500 เนี่ยนะครับใช้เยอะมากๆแล้วไอ้หินเวทมนต์ตัวนี้เพื่อนๆมันหายากมากนะครับหาได้จากไหนบ้างเอ่ยก็คือในส่วนของ กิจกรรมอันนี้ครับที่เป็น คิดเลขนะครับคิดเลขถึงให้ได้20เนี่ยแต่ว่าการที่จะได้เนี่ยผมก็แลกไปเยอะนะเพราะว่าไอ้นี่มันหายากจริงๆนะครับ ผมเอามาอัพตัวอัพอะไรพวก เครื่องรางนะครับเครื่องรางเนี่ยจะใช้เยอะมากเลยนะระดับสูงๆเนี่ย ให้เยอะนะครับแต่ว่ามันคุ้มนะสำหรับไอ้สถาบันเนี้ยผมคิดว่าที่คุ้มที่สุดเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ ผงเวทมนต์เนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ใบลีเท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยเห็นว่าไอ้เนี่ยผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆแลกเลยนะไอ้พวกอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่รู้แหละมันดีแค่ไหนนะแต่ว่าผมมันรู้สึกว่ามันใช้วัตถุดิบของการแลกอะมากเกินไปนะครับ เอาไปแลกไอ้เนี่ยคุ้มที่สุดนะครับ50เองได้ต้อง 5,000 อันนะครับอันนี้ได้ 2,000 อัน 200 อันเนี่ยไม่ยิ่งไม่คุ้มเลยนะเพราะว่าเพื่อนๆลองเห็นดูอันดับที่1เนี่ยได้เป็น 15,000 นะครับเพื่อนๆก็ควรที่จะไปอัพพวกตัวละครนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยนะครับ ผมอะท้าทายไปทุกอันนะครับเกือบทุกอันนะเพราะว่า1ก็คือ การท้าทายไปทุกอันเนี่ยนะครับมันดีที่ว่า เราอะจะได้รางวัลครับ เราจะได้รางวัลก็คือ ถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้เหมือนกับที่1นะ แต่ว่าเราจะได้รางวัลอยู่นะครับ รางวัลแป๊บนึงนะ เราจะได้รางวัลอยู่นะครับ รางวัลของตัวเนี้ยนะครับ ลำดับ1ได้แน่นอนอยู่แล้วครับ ได้ทั้งหมดเนี่ยคือ 15,000 ก้อนนะครับ แต่ว่ามันก็จะลดหลั่นกันมานะครับ แต่เพื่อนๆรู้อะไรไหม ถึงแม้ว่าเพื่อนๆอ่ะ จะได้น้อยนะครับ เพื่อนๆอาจจะเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ เพื่อนเริ่มเล่นอยู่เนี่ย ก็ผมแนะนำให้ตีทุกตัวนะ ทุกตัวนะ ผมเน้นย้ำทุกตัวนะ ขอให้ damage มันเข้าสักนิดนึง อาจจะหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสนก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะได้นี่ครับ หินหยาบเนี่ยนะครับ 450 นะครับ แล้วก็กล่องนี้1กล่องนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับ 5 ตัวเนี่ยนะครับ 5 ตัวนี่นะ สมมติว่า 5 ตัวเนี่ยคูณเข้าไปสิครับ คูณ 450 เนี่ย ก็ได้ประมาณสัก 200 2,000 กว่าอันแล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแข่งอันดับกับใครนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ เพราะว่ากิจกรรมพวกนี้นี่นะครับ คือแบบเขาอะเหมือนกับแข่งกันทั้งเซิร์ฟทุกเซิร์ฟนะ ที่มันเปิดอยู่ตอนนี้ คนที่เล่นใหม่เนี่ยก็จะเสียเปรียบนะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆตีทุกตัวนะครับ ทุกตัวเลยนะ ผมก็พยายามตีทุกตัวนะ เนี่ยผมพยายามตีทุกตัวนะ เดี๋ยวผมตีตัวอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ มันอีกเหลือวันสุดท้ายเนี่ย เพื่อที่จะได้อะไรครับ เพื่อที่ได้หินนะครับ หินนะครับ อย่างน้อยเนี่ยนะครับ มันก็ได้หินด้วย มันได้กล่องด้วยนะ นี่ครับ มันได้กล่อง1อันนะ ถ้าสะสมไปเรื่อยๆครับ ก็จะเป็นจำนวนเยอะนะ ผมคิดว่าไอ้พวกเนี้ย มันจะ มีให้เราง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตาม patch ตาม patch ต่างๆนะ ที่มันจะเข้ามาในอนาคตนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ผมจะขอดูตรงนี้หน่อยนะ สำหรับสายฆาตกรเนี่ยนะครับ มันจะมีหินที่แบบสุ่มนะครับ มันจะมีสุ่มพวกนี้นะครับ อย่างที่รู้กันนะครับ ก็คือฆาตกรเนี่ยเขาเน้นเหมือนกับในส่วนของ critical นะครับ ไอตัวเขาเรียกอะไรตรงเนี้ย หีบสุ่มเนี่ยครับ ไลเซมสุ่มอันนี้ครับ มันก็จะเน้นไปในส่วนของ การอะไรครับ การความเสียหาย critical นะครับ แล้วก็โอกาส critical อันนี้ก็คือจะมีดูดพลังชีวิตนะ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของฆาตกรนะครับ ฆาตกรเนี่ยก็คือเป็นตัวที่มี ซาเนมินะครับ แต่อนาคตเนี่ยจะมีในเลนปีศาจนะ เลนปีศาจนี่คือจะเป็นเผานะ ก็จะยิ่งแบบ ทั้งเหมือนกับทำ damage สูงด้วยนะครับ แล้วก็ท้าย turn เนี่ยนะครับ ก็จะมี damage ของส่วนของเลือดออกแล้วก็เผานะ ถ้ามีเลนปีศาจนะ ก็ combo กันอย่างสนุกเลยครับ รอท้าย turn อย่างเดียวครับ ทีมฝ่ายตรงข้ามอาจจะ เหมือนกับจะตายหมดนะครับ มาดูในส่วนของกัปตันนะครับ กัปตันเนี่ยนะครับ มันเน้นด้านของการทำของทักษะนะครับ ความเสียหายของทักษะนะครับ พวกกัปตันเนี่ย อันนี้คือพลังโจมตีนะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แรงนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือสร้างอะไรเนี่ย 45 จุด ผมมองว่า ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นทักษะนะ ตีทักษะนะครับ 45 จุดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นตีทักษะนะ แล้วก็อะไรเนี่ย บล็อกนะครับ บล็อก 50% ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าการบล็อกเนี่ยมันอาจจะ ช่วยป้องกันแบบการโจมตีนะครับ ที่แบบแรงมากๆนะ อาจจะเหลือ0ก็ได้นะครับ การบล็อกก็เป็นอันหนึ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะ โอ้ ก็ กัปตันก็ดีนะ โอเคเลยนะ ในส่วนของนี้ครับ ในส่วนของนักล่านะ นักล่าเนี่ยผมมองว่าเป็นในส่วนของตัว เจาะเกราะนะครับ พวกทำลายเกราะนะ พวกนักล่าพวกเนี้ย พวกมีความแม่นยำนะ แม่นยำก็คือ มีสถานะที่เขาเรียกอะไรอะ เหมือนกับ เพิ่มสถานะนะครับ ก็คือเพิ่ม buff ดีกว่า เพิ่ม buff ให้สามารถใส่ให้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามติด stun ติดเงียบอะไรแช่แข็งอะไรได้นะครับ แม่นนี้ก็โห 50% นะ ก็ถือว่า เยอะมากๆเลยนะครับ ในการที่เราจะ debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ และอันนี้ครับเจาะเกราะนะครับ เป็นตามสายนะครับ ก็คือในส่วนของนักล่าเนี่ยนะครับ ก็เป็นทางด้านเด่นทางด้านเจาะเกราะทำลายเกราะเนี่ยนะครับ แล้วก็อันแรกนี่คือเพิ่ม SP 20% ถือว่าเยอะมากๆนะ ผมคิดว่าสายนักล่าเนี่ย ตีแรงอยู่แล้วนะ ถ้าหากได้ SP ที่ยื้อเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ถ้าได้ รูนนี้มาก็ถือว่า สุดยอดไปเลยนะครับ เรามาดูในส่วนที่ผมอะ เลือกดีกว่าครับ ในส่วนตรงนี้ แต่ผมไม่ใช่เลือกหรอก แต่ผมอะไม่สามารถที่จะไปแข่งอะไรกับ3อันนี้ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนรู้อะไรไหม อนาคตนะครับ ในส่วนของแนวหน้านี่นะครับ จะมีตัวโหดมาแบบถี่ๆเลยนะ หลังจากชิโนบุนะครับ จะเป็นมุจิโร่นะ มุจิโร่นี่เป็นสายแนวหน้าเหมือนกันนะครับ แนวหน้าที่ตีแรงมากๆนะครับ แล้วก็มิซึรินะครับ มิซึริแนวหน้านะครับ โอ้นี่ก็โหดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวที่โหดตอนนี้นะ เป็นตัว meta ที่ผมคิดว่าเป็นอันดับที่1ของเกมนะตอนนี้คือโดมะนะครับ โดมะนี่นะครับ ก็คืออย่างที่รู้กันนะคือเขาจะแช่แข็งนะครับ แช่แข็งศัตรูนะโดดเด่น แล้วก็สร้างเกราะเหมือนกับคล้ายๆของเกียโกะเลยนะ ที่สร้างเกราะมาเนี่ย ทำให้เราอะ มีเกราะป้องกันอะ มีเกราะเลือดนะครับ ทำให้ไม่ตายสักทีนะครับ แล้วมันก็เหมือนกับได้เรื่อยๆนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราทำ damage อะไรไม่ได้เนี่ย เกราะมันก็เพิ่มเรื่อยๆเมื่อโดมะหรือเกโกะใช้ท่าไม่ตายนะครับ เรามาดูในส่วนของกล่องดีกว่าครับ กล่องในส่วนนี้ผมคิดว่ามันเป็นเน้นทางด้านป้องกันนะครับ อันแรกเลยนะครับ ผมคิดว่าเนี่ยป้องกันรูนะปกป้องเนี่ยนะครับ ปกป้องปิดกั้นอะไรเนี่ย ผมเข้าใจว่าเป็นการเพิ่มป้องกันนะ ปิดกั้นปกป้องหรืออะไรเงี้ย ป้องกันนะครับ ถ้าเป็นป้องกันนี่เพิ่มขึ้น 15% นะครับ แล้วก็ต้านทานการเจาะเกราะนะครับ ก็ เจาะเกราะนี่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นเหมือนกับ damage ศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะที่เจาะเกราะแล้วเกราะแบบสมมติเราเกราะเราหนาใช่ไหมเราเกราะมีแบบ 100% เลย อันนี้มันสามารถเจาะเกราะได้ 40% นะก็ตีแรงขึ้นนะ แล้วก็อันนี้ลด damage ได้ดีมากๆนะครับ แล้วส่วนอันสุดท้ายนี่ต้านทาน critical นะ อย่างที่รู้กันถ้าเจอสาย ฆาตกรนะครับ ฆาตกรเนี่ยมันเด่น critical ใช่ไหม ถ้าหากว่าฆาตกรตีเราเนี่ยนะครับ ก็จะลด damage ลงไปเยอะมากๆนะ เพราะว่าเราต้านทาน critical เนี่ย 40% เลยนะครับ ก็นี่ครับ ไม่มีอะไรที่ผิดถูกนะครับ เราแล้วแต่ที่เราจะเลือกนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของ เนี่ยครับ สนับสนุนก็ดีนะครับ เพราะว่าจะบอกว่าการที่เพื่อนๆเนี่ยได้ในส่วนของรูนสนับสนุนเนี่ย ก็สามารถที่จะปั่นคะแนนของชิโนบุที่จะมาตัวถัดไปได้นะครับ ถ้าหากว่าแบบแข่งกันนะครับ มันเหมือนกับ 1 หลักนะ อย่างเช่นแบบห่างกันแค่ 1,000 อย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะ ชนะเฉือนกันชนะได้ครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆรู้หลักการอัพ การปั่นตัวละครกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีวัตถุดิบกันเยอะขึ้นเนี่ย การได้ที่1เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากนะ เพราะว่า ไหนจะรูน ไหนจะตา ไหนจะ อาวุธ ไหนจะพวก ของสวมใส่ artifact นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ไอ้ skill กิลอะไรก็แล้วแต่นะที่ทำให้ ค่าพลังเนี่ยมันมากขึ้นนะครับ rune เนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆได้ rune ที่ดีนะครับ ในส่วนของสนับสนุนเนี่ย รอบต่อไปเนี่ย จากที่แบบ ห่างกันมากนะครับ คนที่ห่างมากเนี่ย อย่างเช่นแบบผมอะไม่มี rune ของสนับสนุนใช่ไหมครับ แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยก็มี rune สนับสนุนเนี่ยมันเห็นผลได้เยอะนะครับ เพราะ rune สนับสนุนเนี่ยมันเพิ่ม status ได้ค่อนข้างเยอะ เรามาดูกันดีครับ อย่างเช่นในเพิ่มความเร็วนะครับ ก็ไม่ได้เพิ่ม status เยอะนะครับ แล้วก็ภูมิคุ้มกันเนี่ยผมก็ มันก็เพิ่มเยอะนะ ถ้าหากว่ามันมีต้อง 6 ช่องครับ 6 ช่องนี้มันก็มีเพิ่ม status อย่างอื่นเยอะๆนะครับ มันก็มีพวกเพิ่มโจมตีเพิ่มอะไรนี่คือเป็นแค่เหมือนกับ เขาเรียกอะไรใส่เข้าไปเฉยๆนะครับ ใน rune ของเรานะครับ แต่ว่ามัน rune เนี่ยมันจะมีค่าต้องการค่าโจมตี หรือ เหมือนกับเพิ่มเลือดอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำให้ status เราเพิ่มขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ที่1นะครับ ในการปั่นตัวละครนะครับ ทั้งนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ เน้นย้ำนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เหมือนกับยัง แบบเล่นใหม่อยู่หรือว่าทีมยังไม่แข็งนะ ผมว่า ลงทุกอันเนี่ยนะครับ เพราะว่าหินหยาบเนี่ยในการใช้แต่ละอันเนี่ยมันใช้แค่ 150 เองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบว่าได้สะสมไปทุกอันเนี่ยนะครับ ก็จะได้แบบเป็น 10 ก้อน 20 ก้อนนะครับ เนี่ยผมได้มาจริงๆนะ ไอหินหยาบไอ <coughs> ประมาณครับ ขออภัยครับ แสน ไอ้ล้าน ไอ้ 15,000 เนี่ย มันมีเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าวัตถุดิบที่เหลืออีก2อันเนี่ย ผมแบบไม่มีเลยเนี่ย มันก็เท่านั้นครับ แต่ถามว่ามีติดไว้ก็ดีไหม ก็ดีอะครับ แต่ว่ามันก็ต้องรออยู่ดีครับ รอไอเทมอื่นที่มันครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ในส่วนการเจาะลึกในส่วนของตรงในนี้ผมก็ยังไม่ได้มีวัตถุดิบในการทำนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย มันแจกนะครับ ผมก็จะมา เหมือนกับอธิบายอีกทีหนึ่ง แล้วก็ ลองสุ่มตัวรูนมาให้เพื่อนดูสักอันหนึ่งนะครับว่า มันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ใส่ให้ตัวไหนแล้วสุ่มมาแบบไหน แล้วก็ใส่ให้ยังไงบ้างสำหรับ 6 ช่องนี้ครับ 6 ช่องของตัวละครนะครับ ในส่วนของรูนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ มันก็จะมีรูนมาใส่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นพร้อมเพื่อนๆนะครับ ก็คือเล่นไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละครับ ถึงแม้ผมไปเวียดนามด้วยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับ แต่ว่าการมาเล่นกับ มาเล่นเองเนี่ย มาเล่นกับเพื่อนๆเนี่ย มันก็มีภาษาไทยเหมือนกับให้เราอ่านได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ณ ตอนนี้เนี่ย เราก็เก็บ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่พร้อมก็ลงทั้ง5ดันเลยนะครับ มันก็จะ ดีสำหรับเพื่อนๆนะครับ ในการที่จะเก็บรวบรวมไปเรื่อยๆนะครับ และอนาคตเนี่ย ถ้ามีไอเทมเพียงพอก็ทำรูนได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็หวังว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ